ดีครับ ช่องน้ำพุชาแนลนะครับ
วันนี้เราจะมา รีวิวการ ปอกมะปราง โอ้ยมะยงชิดนะคะมะยงชิด เดี๋ยวเราจะ ทำเหมือนที่เขาทำกัน ว่ามันจะทำได้ไหม ไม่มีมีดคว้านเหมือนเขา ไม่มีช้อนหรือเปล่า เขาทำกันยังไง มะยงชิดลูกใหญ่ๆส่งตรงจาก เนินมะปรางนะคะพิษโลก เราปอกแบบบ้านนอกบ้านนอก อันนี้ ถ้าเอาไปทำมะยงชิดลอยแก้วนี่น่าจะอร่อยมากเลย แต่ปกติจะไม่ปอกนะ จะล้างแล้วก็ กัดตูดกินเลย นี่อันนี้นะคะ เขาทำยังไงอะพ่อ เข้าไปเลยเหรอ
อืม หมุนหมุนแล้วก็หมุน
หมุนเหรอ
อืม
เฮ้ยไม่เป็นอะ มันจะเป็นให้ไหมเนี่ย เมื่อกี้พี่ติ๊กก็ทำยังไงวะ
อย่างนี้แหละ นี่ไงออกแล้วเนี่ย
แล้วไงต่อ
ก็ออกไปเลย
อ้าวได้แล้วสำเร็จค่ะ
โอเค